หางานที่ไปทำงานในต่างประเทศเนี่ยถือว่าเขาเนี่ยก็ไป เขาเรียกอะไรอะไปขุดทอง
ครับ
อืมใช่
คือก็อาจจะได้เงินมากกว่าการที่เขาจะทำงานอยู่ในประเทศไทยแหละ
ค่ะ
ใช่
แต่ถ้าเคราะห์ร้ายเสียชีวิตเคราะห์ร้ายเสียชีวิตการจะนำศพทั้งศพกลับมานะครับประกอบพิธีฌาปนกิจที่บ้านเราเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมค่าใช้จ่ายมันสูงมาก
เออ
มันไม่ง่ายอะ
ใช่
คนงานคนนี้เสียชีวิตที่เกาหลีใต้ครับ
ค่ะ
เขาก็ช่วยกันแล้วนะเผาศพที่นั่นแล้วนำเถ้ากระดูกกลับมาพอเถ้ากระดูกกลับมาบรรยากาศเป็นแบบนี้แหละครับ
ครับ
นี่ครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับโพสต์คลิปที่คุณย่ากับครอบครัวร้องไห้กอดกล่องเถ้ากระดูกของนายโชติพัฒน์คงดอนหันอายุ 26 ปีนะครับเป็นหลานชายนะคือโชติพัฒน์เนี่ยไปทำงานที่เกาหลีใต้ครับแล้วเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเมื่อ 15 สิงหาคมแล้วนะจากนั้นคนไทยในเกาหลีใต้ช่วยกันที่ผมบอกไงเอาศพกลับมาทั้งตัวเนี่ยนะโอ้โหแพงแพงมากครับก็ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเผาศพกันที่นู่นก่อนแล้วส่งเถ้ากระดูกกลับประเทศไทยฮะนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่สายทานสะพานบุญเนี่ยเป็นตัวแทนเอาเถ้ากระดูกไปมอบให้กับครอบครัวเมื่อ 3 กันยายนที่ผ่านมาล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับไปที่บ้านเลขที่ 42 หมู่ 5 บ้านโนนสง่าตำบลโนนเมืองอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูไปพบกับครอบครัวของคุณโชติพัฒน์ผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละกำลังจัดพิธีทำบุญตามประเพณีแบบชาวอีสานเลย
ค่ะ
อืม
เอารูปโชติพัฒน์มาตั้งคู่กับนายธนากรคงดอนหานน้องชายอ้าวทำไมอ่ะคือน้องชายก็เพิ่งจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไปเมื่อ3 เดือนก่อน
อืม
อ๋อ
นะครับแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าบอกว่าโชติพัฒน์เนี่ยเป็นลูกคนโตนะ ไปทำงานรับจ้างทั่วไปอยู่เกาหลีใต้3 ปีแล้วส่งเงินมา
ค่ะ
ที่ผมบอกไงเป็นการขุดทองไง
อืม
คือส่งเงินมาจนสร้างบ้านได้อ่ะ
โอ้โฮ
นะครับแต่เมื่อ3 เดือนก่อนครับ3 เดือนก่อนธนากรลูกคนเล็กที่อยู่ไทยเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
อืม
เมื่อนายโชติพัฒน์รู้ว่าน้องเสียกลายเป็นคนซึมเศร้าไปเลย
ค่ะ
แล้วเสียใจที่น้องชายเนี่ยนะครับซึ่งเป็นน้องชายคนเดียวเนี่ยจากไปครอบครัวนะฮะจึงให้กลับบ้านแต่เขาบอกขออยู่ต่ออีกสักพักหนึ่งขอเอาเงินก้อนสุดท้ายสักพักหนึ่งกระทั่งมาเสียชีวิต คาดว่าน่าจะเครียดเรื่องงานที่มีงานน้อยลงด้วยก็พยายามหางานใหม่นะครับแล้วก็ไปหาเพื่อนคนไทยด้วยกันนะครับแล้วอาจจะดื่มสุราไปแล้วจนช็อกเสียชีวิตนะครับโอ้โหครอบครัวเสียใจมาก กลับมาไม่อยากเห็นกลับมาเป็นเถ้ากระดูกแบบนี้ยอมรับนะว่าลูกชายเนี่ยก็ไปทำงานแบบผิดกฎหมายแหละ
อืม
นะครับผีน้อยแหละนะหวังจะให้ครอบครัวเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น นางป้อมคงดอนหันคุณย่าของผู้เสียชีวิตนะครับ ก็ร้องไห้ตลอดเวลาท่านทำใจไม่ได้เลยนะฮะท่านนี้ฮะทำใจไม่ได้เลยนะครับที่ต้องเสียหลานชายนะครับแล้วก็มาเฝ้ารอรับเถ้ากระดูกกลับมาทำบุญตามประเพณีโอ้ดูสิโอ้หัวใจ
ค่ะ
โอ้ย
อืม
โอ้นะฮะ
คือก็แสดงความเสียใจกับคุณย่าด้วยแต่ว่าเรื่องการไปทำงานแบบผิดกฎหมายแล้วเป็นผีน้อยเนี่ยอันเนี้ยมันจะกระทบระยะยาวเลยนะ
ค่ะ ใช่
คือมันจะไม่มีสวัสดิการถ้าคุณไปถูกกฎหมายเนี่ยคุณยังมี
เออ
เออ
เงินกองทุนช่วยเหลือตรงนู้นนี่นั่นช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ อา
ครับ